เพราะฉะนั้นพวกนี้มันต้องอาศัยเครื่องจักร
อ๋อดังนั้นที่นี่มีเครื่องจักรตัวเองด้วย
ส่วนใหญ่ มีครับก็จะมีเครื่องเลื่อยใหญ่แล้วก็จะมีพวกเครื่องพับเครื่องอะไรเอาไว้ support พวกชิ้นส่วนพวกนี้
อ๋อ ไปดูได้ใช่ไหม
ได้
ด้วยงานที่คุณภาพประมาณนี้จริงๆมันต้องราคาที่เรามองไว้จะเยอะกว่านี้แต่อันนี้ถือว่าขายในราคาที่ถือว่า
ครับ
ถูกนะครับ
ไว้ยิงน็อตหลังคาอีกทีหนึ่งมันก็จะกันรั่วเป็นสแตนเลส
โอ้ท่านผู้ชมโอเคมากเลยงั้นมันมีเครื่องถ้ามีเครื่องมันก็ไวเนาะ
อันนี้ก็เป็นออย ครับครับ
ทุ่นเวลาเลยนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็เหมือนกัน
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ติ้งกล้อง โอ้โห ธรรมชาติมากครับเข้ามามันจะมีทางเข้ามาสะดวกครับถนนหนทางเข้ามาได้ง่าย โอ้โหแวดล้อมด้วยอะไรเนี่ยบึ้งหรือเปล่าเนี่ย มีควายด้วยครับเดี๋ยวจะพาไปดู โรงงานก่อสร้างบ้านน็อคดาวน์ด้วยครับของ CK House เนี่ยอยู่ด้านหน้าแล้วครับอีกประมาณสัก50 เมตร โอ้โห ใหญ่เลยครับ CK House พื้นที่ก่อสร้างบ้านน็อคดาวน์ครับ EP ก่อนหน้านั้นเราไปดูที่โชว์รูมครับ ก็อยากจะเห็นว่าโรงงานอยู่ที่ไหนเนาะ จริงๆถ้าจะดูบ้านต่างๆเนี่ยคือไปดูที่โชว์รูมได้ในเว็บไซต์ได้ถ้าอยากมาเข้าดูที่หน้างานตรงนี้ก็ได้ครับก็จะมีเป็น พื้นที่ก่อสร้างเลยใหญ่โตครับใหญ่เลยครับเข้าไปข้างในตรงนี้จะมีบ้านน็อคดาวน์ที่ทำที่นี่เลยครับเรามาดูตรงนี้เลย สร้างที่นี่ครับทุกหลัง เราค่อยยกไปตั้งให้ที่บ้านลูกค้าหรือว่าตั้งโชว์ที่ตรงนู้น
ครับ ครับ
งั้นวันนี้จะมาขอดู
อ่า
ตัวบ้านที่กำลังสร้างเนาะ
โอเค
เป็น10 หลัง20 หลังที่สร้างได้สบายเนาะมันกว้างมากนะ
ครับผมก็ขึ้นส่วนมากก็มีหลังคาในร่มเนาะแล้วก็ขึ้นในนี้ก็มีฮะบางทีชิ้นส่วนที่เตรียมประกอบไว้อีกฮะก็คือขึ้นต่อคิวกันเรื่อยๆฮะ
ก็ได้ด้วย อ๋อ เยี่ยมชมนะครับ
ครับ
นี่ไปด้วยกันเลย
ครับอันนี้หลังนี้ประมาณ6 คูณ 6อันนี้เขาจะทำที่พื้นก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะยกสูงขึ้นไป
ขึ้นบนบ้านแล้วกันครับ
ครับ
โอ้ก็แสดงว่าคานต้อง
ต้องคือสิ่งที่มันจะทำให้แข็งแรงครับบ้านลักษณะเนี้ยมันจะต้องอันหนึ่งก็คือความถี่แล้วสองแล้วก็
ครับ
การเลือกใช้เหล็กที่เหมาะสมเนาะความหนาความขนาด นะครับเพื่อใช้รับน้ำหนัก
เห็นว่าที่โรงงานมีผลิตชิ้นส่วนเองด้วย
การประกอบวิธีการ จอยกันอะไรพวกเนี้ยข้อต่ออะไรพวกเนี้ยฮะ
อ๋อเป็นล็อกเป็นอะไรเข้าคือมี
ใช่ใช่มันจะเป็นเหมือนตัวล็อกตัวอะไรพวกนี้
เป็นเหมือนเป็น part มีแต่ละชิ้นส่วนอยู่แล้วแล้วเอามาใส่กัน
ใช่ใช่ก็มีชิ้นส่วนที่กำหนดไว้แล้วก็จะเป็นระบบการผลิตแบบลายผลิตการประกอบขึ้นโครงเนี่ย มันสามารถมันเชื่อถือได้ว่าโอเคการประกอบเนี่ยมันค่อนข้างไปสามารถ ทำได้รวดเร็วเพราะฉะนั้นพวกนี้มันต้องอาศัยเครื่องจักร
อ๋อดังนั้นที่นี่มีเครื่องจักรตัวเองด้วย
ส่วนใหญ่ มีครับก็จะมีเครื่องเลื่อยใหญ่แล้วก็จะมีพวกเครื่องพับเครื่องอะไรเอาไว้ support พวกชิ้นส่วนพวกนี้
อ๋อ ไปดูได้ใช่ไหม
ได้
เเราเข้ามาก่อนเข้าไปที่โรงงานเรามายืนคุยกันนิดนึงก่อนแล้วกัน <laughs> ที่นี่มีเครื่องจักรกี่แบบคุณตัก
จริงๆแล้วเนี่ยเครื่องจักรเนี่ย
เอาไว้สำหรับทำอะไรบ้าง
อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีคือหลักๆเนี่ยมันจะเป็นพวก ตัดพับแล้วก็พวก
อืม
ที่เป็นเหมือน CNC อะฮะ
อืม
เหมือนเครื่อง CNC ที่ตัดตามตัดเหล็กตามรูปแบบต้องการคือเหมือนกับรูปอะไรที่มันแปลกๆเงี้ย
เออ อ่า
แต่ว่าก็คือเรามันก็จะตัดแล้วก็จะแม่นยำ
มาโอ้โหอันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่เราได้มาโรงงานจะใช้ตัดเหล็กเป็นโครงสร้างตัวบ้านหลักๆเนาะ
ครับ
ทั้งคานทั้งเสาทั้งส่วนต่างๆที่ประกอบ
พวกนี้อาจจะเป็นพวกพับตัด อะไรเงี้ยเครื่องเชียร์
อ๋อ อ๋อ
เครื่องเจาะรูพันช์อะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อครับ
ครับผมก็อันนี้ก็
อันนี้
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ
อืม
อันนี้มันเป็นตัวที่แคปไว้ปิด ไว้ยิงน็อตหลังคาครับมันเป็นตัวหมวก
อ่า อ๋อ ครับ
ไว้ยิงหลังคาอีกทีหนึ่งมันก็จะกันรั่วเป็นสแตนเลส
โอ้ท่านผู้ชมโอเคมากเลยแล้วมันมีเครื่องถ้ามีเครื่องมันก็ไวเนาะ
อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่ง ครับ ครับผม
ทุ่นเวลาเลยนะครับ
ครับ
พอจะเป็นอันนี้ก็เหมือนกัน
หลักการสร้างก็คือจะคล้ายๆเหมือนกับเป็นสร้างเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแล้วก็มาประกอบกันอะไรลักษณะนั้นนะโครงสร้างหลักมันก็คือเป็นเหล็กนี่แหละ
ครับ อืม
แต่ทีนี้ไอโครงสร้างที่เป็นเหล็กเนี่ยต้องบอกก่อนว่าบ้านระบบเนี่ยบ้านระบบที่เป็น
อืม
modular เนี่ยแต่ละโรงงานแต่ละที่จะไม่เหมือนกันคือแต่ละผู้รับเหมาหรืออะไรที่ทำบ้านโครงเหล็กเนี่ย
ครับ อ๋อ
จะไม่เหมือนกันเลยเทคนิคการจอยการอะไรทุกอย่างไม่เหมือนกันของเราอย่างเงี้ยก็เป็นโรงงานเนาะเราก็จะมีเทคนิคของเราว่าโครงเหล็กมาจอยกันแบบนี้แบบนี้นะทำเป็นระบบลายผลิตมันจะมีความรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องแม่นยำ
ตรงไม่เหมือนตรงไหน อ๋อ อืม อ๋อว่า ส่วนหนึ่ง
ควบคุมคุณภาพได้โอเคหน่อยแต่ว่าทีนี้
อืม
มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่ามันจะถ้ามัน
อืม
launch หรือว่า run ไปแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้ยาก
อืม เหรอ
หมายถึงเปลี่ยนแปลงการ adapt นู่นนี่นั่นมันจะยากกว่า
อ๋อควรจะแบบ
ควรจะ
ตัดสินใจไปเลย
ตัดสินใจแล้วก็แบบบ้าน fix แบบไหนประมาณนี้ก็จะเป็นโมเดล
ชอบโมเดลนี้ เออ
ทีก็จะมีเปลี่ยนตำแหน่งหน้าต่างเปลี่ยนอะไรพวกนี้มันพอจะปรับได้เพียงแต่ว่าพอมันเป็นระบบโรงงานเนี่ยฮะคือพวกโครงสร้างหลักมันจะเปลี่ยนแปลงยาก
อืม อื ม
นิดนึง
อืมตกลงก่อนในดีไซน์บ้านโมเดลนี้คือให้ชอบใจที่สุดแล้วค่อยเซ็นสัญญามาทำกันเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เพราะมันต้องให้พอใจแล้วก็ทำเลยอย่างนี้ครับโอ้อันนี้งานมันเกิน50%แล้วเนี่ยใช่ไหม
ครับ เกินแล้วครับเกิน
ขึ้นโครงสร้างหมดแล้วเหรอครับ
เยอะครับเริ่มปิดผนัง
อ่า เดี๋ยวผมจะพาผู้ชมไปดูบ้านที่สร้างเสร็จแล้วที่เป็นโชว์รูมนะครับ อันนี้ก็ กำลังดำเนินการสร้างตรงนี้มันก็อาจจะเห็นเป็นแบบนี้อยู่
ครับ
เดี๋ยวจะเป็นบ้านสวยๆหลังนั้นปูกระเบื้องเรียบร้อย
ครับ
จะได้ไปดูกันด้วยนะครับ
เรียบร้อย ครับ
ก็เป็นรุ่นที่ขายดีของบริษัทด้วยนะ
ครับ
มันจะเป็นบ้านที่แบบว่าอยู่ในสวน ไปต่อเติมภายหลังได้อีกนะครับ
ครับ
ก็อันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมบ้านที่อยู่ที่ไซต์ เป็นเขาเรียกอะไรโชว์รูมเนาะ
ครับ
โชว์รูมบอกพิกัดนิดนึงครับเผื่อใครอยากจะมาดูโชว์รูมที่
อ๋อจะ
ของบริษัท
โชว์รูมเนี่ยจะอยู่ติดกับ เส้นถนนสาย36
อืม
ในตัวเมืองระยองเลยครับก็คือจะ ถ้าเกิดวิ่งมาจากเส้นจันทบุรีเนี่ย
อืม
เลยมาตรงถึงไทยวัสดุ ระยองสาขาระยองอยู่ซ้ายมือฮะมานี่จะเลยไทยวัสดุมานิดนึง
อ๋อเอาง่ายๆจำไทยวัสดุแล้วกัน
ชิดซ้ายมา ใช่จำไทยวัสดุระยองก่อนก็ได้
อยู่ใกล้ๆกัน ถ้ามาจริงก็แนะนำ Google มีอยู่ใน Google อยู่แล้ว
ครับ
แล้วที่นี่คือถ้าอยากมาดูเลยว่าเอ๊ะสร้างอะไรยังไงนี่ครับโรงงานใหญ่มากแล้วก็ข้างในจะมีพื้นที่ในร่มเลยนะครับที่เอาไว้รองรับการสร้างบ้าน
ครับ
ในประมาณ10หลัง20หลังยังได้เลยนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ CK House บ้านน็อคดาวน์โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านสวยๆที่อยู่ในโชว์รูมที่สร้างเสร็จแล้ว
ครับ ครับผม
โอเคไปชมกันครับ ผ่านไปผ่านมาก็จะมีคนแวะมาดูบ้านนะครับ เยอะเลยนะครับ ถ้าใครสนใจดูบ้านของจริงไซส์จริงเลยจะมีให้ชมที่โชว์รูมที่นี่ครับ ครั้งก่อนเรามาดูบ้านหลังสีขาวนี้แล้ว แต่วันนี้จะมาชมบ้านสวยๆครับที่เป็นสไตล์โมเดิร์นก็ได้รับความสนใจสะดุดตาสำหรับคนที่ผ่านไปมา ครั้งนี้จะเสนอเป็นในส่วนของบ้านที่มีสีสันออกแนวเข้มนิดนึงจะเป็นโทนเทาน้ำตาลเข้มครับสีดำตัดกัน สไตล์บ้านโมเดิร์นครับ ระเบียงทำจากไม้พื้นครับที่มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็ตากแดดตากฝนได้นะครับระยะยาวเลย มาดูกันนะครับว่าด้านในของตัวบ้านจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเข้ามาครับพื้นปูแบบนี้ครับ จะเน้นโทนเรียบๆผนังบ้านก็เป็นสีออกโทนขาวนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างนะครับบานสไลด์จับสัมผัสดูแล้วนี่คือ แน่นนะครับไม่เบานะครับดูคุณภาพเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ช่วงตรงบริเวณหน้าบ้านจะเป็นกระจกใส เดินกันมาทางนี้ครับจะมีห้องน้ำตรงกลางนะครับดูห้องน้ำอยากจะบอกว่า สวยแล้วก็หรูหรานะครับ กระเบื้องตรงนี้แผ่นขนาดใหญ่นะครับสีเข้มๆตัดกับผนังตัวห้องน้ำเป็นกระเบื้องปูสุดเพดาน แล้วก็ตรงนี้มีไฮไลท์นิดนึงครับจะเป็น ช่องวางของในห้องน้ำแล้วก็มี หลอดไฟข้างในเปิดนะครับสว่างสวยงามนะครับ แล้วก็ฝ้าเพดานกับผนังของตัวห้องน้ำนะครับดูสะอาดตา ประตูครับเน้นคุณภาพเท่านั้นครับดูลูกบิดสิครับ แล้วก็ไปดูห้องอีกห้องหนึ่งกันจะเป็นห้องนอนตรงนี้ แล้วก็เว้นช่องแสงตรงนี้จะเป็น ทำเป็นบานฟิกด้านล่างแล้วก็ด้านบนจะเป็นกระทุ้งออกได้นะครับ มีทั้งสองข้างนะครับ ฟังก์ชันของตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอยครบครันครับไม่ว่าจะเป็นห้องนอนตรงนี้ห้องน้ำตรงกลางแล้วก็ห้องนั่งเล่น มีกันสาดให้เป็นหลังคายื่นออกมานะครับ ดูสวยงามหรูหราเลยนะครับ แล้วก็กระจกบานใหญ่ขนาดนี้ครับ โล่งๆนะครับ ไม่อึดอัด ดูรอบบ้านครับ อันนี้คือหลังบ้านนะครับ หลังคาทรงเป็นเพิงแหงนนะครับ ในตัวบ้านเองก็ถือว่าครบครันในราคาที่ 340,000 บาทนี้คุ้มค่าจริงๆครับ เป็นการรีวิวบ้านโดยเหมือนเดินพาดูบ้านนะครับ จะไม่ได้ลง detail อะไรเยอะ ก็ให้เห็นในส่วนของมุมของตัวบ้านที่เหมือนผ่านมาแล้วก็แวะมาชม ถ้าสนใจจะสร้างบ้านหรือสนใจโมเดลบ้านแบบนี้ รบกวนให้สอบถามกับผู้สร้างบ้านโดยตรงที่ CK House น็อคดาวน์ระยองนะครับ ยังไงก็ฝากไว้สำหรับบ้านน็อคดาวน์สวยๆที่ CK House น็อคดาวน์ระยองนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมจนถึงสุดท้าย ก็อย่าลืมติดตามชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ